สวัสดีค่ะ อาจจะดูเกะกะเลอะเทอะนะคะ เพราะว่า ผ่าเม็ดเพื่อที่จะเก็บเม็ดพริก พริกปีศาจกับพริกแมงป่อง เมื่อกี้ ในแผ่นนี้นะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ เป็นพริกแมงป่อง ดูสิแค่2เม็ดนะ เก็บเม็ดได้ตั้งเยอะ ส่วนนันนี้คือพริกปีศาจ อันนี้เป็นพริกปีศาจนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกแมงป่อง นี่ค่ะ เนี่ย พริกแมงป่องกับพริกปีศาจ <laughs> ดูสิ โอ้โห มันแตกต่างกัน แมงป่องจะลูกป้อมๆ ส่วนพริกปีศาจเนี่ยผิวเขาเป็นขรุขระนิดนึงนะคะ แต่แมงป่องเนี่ย ผิวจะ เนียนผิวเกลี้ยงค่ะ แต่ความเผ็ด รับรองที่คนที่บอกกิน เผ็ดเก่งๆ ใส่พริกเต็มกำมืออะไรอย่างเงี้ยรับรองค่ะแค่เม็ดเดียวก็กินไม่ได้ ส่วนนี้เป็น Carolina Reaper ของจริงของแท้ 100%นะคะ ที่เก็บมาจาก Upstate เห็นไหมผิวเขามันจะไม่เหมือนกับแมงป่อง แต่สงสัยทำไมบางคนบอกว่า Carolina Reaper กับแมงป่องคือพริกชนิดเดียวกัน แต่ยังไงก็จะเก็บแยกค่ะ อันนี้จะเก็บต่างหากนี่เก็บมาอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ ส่วนอันนี้เป็น พริกห้าสี พอสุกแล้วก็เป็นสีแบบนี้ อันนี้ก็เผ็ด แต่ยังสู้พริก Carolina Reaper ไม่ได้นะคะ พูดถึงความเผ็ด ส่วนนี้เป็นพริกสีม่วง นี่นะคะ คือพริกสีม่วงก็คือพริกนี้แหละ นี่ค่ะคือพริกเนี้ย พอสุกแล้วก็กลายเป็นสีม่วง นี่เผ็ดค่ะ เผ็ดกว่าพริกห้าสี เผ็ดเผ็ดเนี่ยค่ะ แต่ความเผ็ดก็ยังไม่สู้พริกผีกับ Carolina Reaper นะคะ นี่จัดแจงผ่าเลย ผ่าลูกใหญ่นี่นะ ผ่าลูกไหนดี ผ่าลูกนี้ อุยอุยอุย นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น คิดว่าเป็นแมงป่อง ผ่าดูก็ได้ จะผ่าเม็ดไปเพาะ ถ้าเพาะขึ้น อันนี้เป็นพริกผี เม็ดจะยาว ยาวแบบนี้ค่ะ เม็ดจะ นี่ลักษณะข้างในเม็ดจะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ มันจะต่างกับแมงป่อง อย่านะ ต้องระวังไม่ให้กระเด็น ถ้าหากไอก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันฉุน จะเอาไปแช่น้ำ จะเลือกแต่เม็ดที่จมน้ำเท่านั้นไปเพาะ โดยไม่ต้องตากแห้งนะคะ เพาะให้หมดเนี่ย วันมะรืนนี้จะไปเก็บอีก จะไปเก็บมาไว้สำหรับเก็บเม็ดไว้ไปฝากน้องที่เมืองไทยคนหนึ่ง น้องเขาอยากได้ไปปลูก แหมแต่การกลับเมืองไทยค่ะ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย ต้องเอาเอกสารมากมาย นึกว่ามีพาสปอร์ตแล้วไปซื้อตั๋วกลับได้เลย มันไม่ใช่แล้ว มันต้องไปทำอะไรไม่รู้ค่ะ จำไม่ได้แล้ว อะไรพัดพาส